ประนมหัตถ์ อภิวาทณเบื้องบาทองค์ราชินี ปิ่นหทัยนฤบดีพระจักรีบุรีสยาม ประสงค์ใดทะสำริด จตุรพิษสฤษตามพสกทั่วทุกเขตคามประนดน้อมสดุดี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้านางวิชายาตั้งสง่า นายกสมาคมภริยาแพทย์แห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีพร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารและอนุกรรมการ